นิทานเรื่องคำสาปนางจันทร์คำ ณ หมู่บ้านเล็กๆ ริมขอบป่าทึบ ท่ามกลางยอดเขาและพระธาตุเก่าแก่ มีเรื่องเล่าขานถึงหญิงสาวงดงามนามจันทร์คำ เธอมีจิตใจงดงามใสซื่อ และเป็นที่รักของทุกคนในหมู่บ้าน โดยเฉพาะชายหนุ่มนามคำปัน คำปันเป็นหนุ่มชาวบ้านที่ซื่อสัตย์และรักจันทร์คำอย่างสุดหัวใจ ทั้งสองมีความรักที่งดงามและมั่นคงเหมือนแสงจันทร์ส่องสว่างในคืนมืดมิด แต่แล้ววันหนึ่ง เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ของมีค่าภายในหมู่บ้านหายไปอย่างลึกลับ ชาวบ้านพากันหวาดกลัวและโทษคำปันเป็นผู้ขโมย แม้เขาจะปฏิเสธอย่างหนักแน่น แต่เสียงแห่งความหวาดระแวงและความโกรธแค้นของชาวบ้านกลับไม่อาจหยุดได้ คำปันถูกจับเนรเทศออกจากหมู่บ้านในคืนหนึ่ง ท่ามกลางความมืดมิด ทิ้งให้จันทร์คำต้องเผชิญกับความเจ็บปวดที่ยากจะบรรยาย เมื่อความรักที่เคยสดใสกลับกลายเป็นแผลลึกในหัวใจ ในคืนพระจันทร์เต็มดวง จันทร์คำตัดสินใจเดินเข้าสู่ถ้ำลึกใต้พระธาตุ เพื่อสาบานตนกับเทพเจ้าในถ้ำว่าจะถือศีลเงียบสงบ ไม่กิน ไม่ดื่ม และจะรอคอยคำปันกลับมาเกิดใหม่ในชาติหน้า เธอก้าวเข้าสู่ความมืด ด้วยใจที่เต็มไปด้วยความรักและความหวังที่ไม่สิ้นสุด ปีแล้วปีเล่า จันทร์คำถือศีลอยู่ในถ้ำลึก เสียงสวดมนต์ของเธอดังก้องในคืนเดือนเพ็ญ เป็นบทเพลงแห่งความรัก ความทุกข์ และความหวังที่ไม่อาจสิ้นสุด ชาวบ้านเล่าขานกันว่า ในคืนพระจันทร์เต็มดวง จะได้ยินเสียงสวดมนต์แผ่วเบาและเสียงเรียกชื่อคำปันล่องลอยในสายลม บางครั้งก็เห็นเงาร่างหญิงสาวในชุดขาวคลุมม่านหมอกภายในถ้ำ แต่คำสาปที่พันธนาการจันทร์คำไม่ใช่เพียงคำสาบาน แต่เป็นความทุกข์ทรมานที่ลึกซึ้ง และความลับที่ถูกพันธนาการไว้ในถ้ำนี้ ผู้ใดที่กล้าเข้าไปในถ้ำลึกในคืนพระจันทร์เต็มดวง อาจได้ยินเสียงคร่ำครวญแห่งอดีตชาติ และรู้สึกถึงความเจ็บปวดที่ไม่เคยจางหาย หลายร้อยปีผ่านไป หมู่บ้านริมเขาเงียบสงบลง เหลือเพียงเสียงลมหายใจของป่า แต่ตำนานนางจันทร์คำยังคงถูกเล่าขานจากปากปู่สู่หลาน ไม่มีใครรู้ว่ามันคือเรื่องจริง หรือเพียงนิทานกล่อมเด็กให้กลัวถ้ำยามค่ำคืน กระทั่งวันหนึ่ง เด็กชายคนหนึ่งถือกำเนิดในหมู่บ้านแห่งนั้น เขาชื่อว่าปัน ปันเป็นเด็กเงียบๆ ไม่ค่อยพูดมากนัก เขามักฝันซ้ำๆถึงถ้ำมืด ใต้แสงจันทร์เยือกเย็นและเสียงสวดมนต์ที่เขาไม่รู้ความหมาย บ่อยครั้งที่เขาสะดุ้งตื่นกลางดึก น้ำตาไหล โดยไม่รู้ว่าเพราะอะไร เขาไม่เคยเข้าไปในป่าลึก แต่กลับวาดภาพถ้ำโบราณได้อย่างแม่นยำ เมื่อเขาโตขึ้น ภาพในฝันก็ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ เงาหญิงสาวนั่งพับเพียบในถ้ำ บริกรรมบทสวด ใบหน้าเปื้อนน้ำตา เสียงของเธอเรียกชื่อคำปันซ้ำแล้วซ้ำเล่า เขาเริ่มรู้สึกว่าเสียงนั้นไม่ได้อยู่ในฝันเท่านั้น แต่มันค่อยๆแทรกซึมเข้ามาในหัวใจทุกยามค่ำคืน ปันเริ่มหลบหนีจากความวุ่นวายของโลกภายนอก สนใจธรรมะ เขารู้สึกเหมือนชีวิตนี้มีอะไรบางอย่างที่ค้างคา วันหนึ่งเมื่อเขาอายุได้ 21 ปี ระหว่างเดินผ่านพระธาตุบนยอดเขา เสียงหนึ่งดังขึ้นในใจเบาๆ เจ้าสัญญาไว้ว่าจะกลับมา ในวินาทีนั้นทุกภาพที่เคยฝัน ผสานเข้าด้วยกันเป็นภาพใหญ่ เขาจำได้ทั้งหมด ชื่อเดิมของเขาคือคำปัน เขาเคยถูกรังเกียจ ถูกกล่าวหา และจากหญิงที่รักที่สุดโดยไม่ได้เอ่ยคำลา หัวใจของเขาเหมือนถูกบีบอีกครั้ง น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว เขาทรุดตัวลงหน้าถ้ำ และรู้ว่านางยังรอเขาอยู่ในนั้น คืนต่อมา ปันเดินเข้าสู่ถ้ำนั้นด้วยมือเปล่าและใจที่หนักอึ้ง เงามืดเย็นเยือก หยดน้ำก้องสะท้อนลึก แล้วนั้นแผ่วเบา เสียงสวดมนต์ที่เคยได้ยินในฝัน ก็ดังขึ้นจริงในความเงียบของถ้ำ เธอยังอยู่ที่นี่ เธอไม่ได้จากไปไหน แม้รู้ดีว่ากาลเวลาได้ผ่านไปไกลเกินกว่าจะหวนคืน แต่ปันรู้ในใจว่า เขาจะไม่ทิ้งเธออีก หลังจากวันนั้นเขาตัดสินใจบวช ใช้ชีวิตสงบใต้พระธาตุที่เธอเฝ้า เขาศึกษาธรรมะและภาวนาอย่างหนักแน่น เพราะรู้ดีว่าคำสาปของเธอไม่ได้เกิดจากเวรกรรมธรรมดา แต่เป็นความรักที่ผูกยึดข้ามภพชาติ
คืนพระจันทร์เต็มดวงคืนหนึ่ง พระปันนั่งสมาธิหน้าเชิงถ้ำ ร่ายบทเทศนาออกมาช้าๆ เสียงเขาสงบนิ่ง พระคำปัน เจ้าจันทร์คำ เธอเคยรอข้ามภพข้ามชาติ ด้วยคำสาบานในน้ำตา แต่เวลาทั้งหลายล้วนไม่จีรัง แม้เรากลับมา ก็ใช่ว่าเราจะเป็นคนเดิมในวันวาน จันทร์คำ ข้ารู้ว่าท่านไม่ใช่เขาแล้ว แต่ใจข้ามันจำได้ทุกอย่าง ทุกคำ ทุกเวรกรรม ข้ายังเห็นรอยยิ้มเขาในแววตาท่านทุกครา ท่านรู้หรือไม่ ข้ารออยู่ตรงนี้มากกว่า 100 พรรษา พระคำปัน เพราะเธอรอ จึงทุกข์ เพราะเธอจำ จึงเจ็บ เพราะเธอยึดมั่นในรักครั้งเก่า จึงไม่มีวันหลุดพ้น จันทร์คำ แล้วความรักของข้ามันผิดหรือ รักไม่เคยผิด แต่การยึดติดในอดีต จนลืมมองแสงธรรมเบื้องหน้า นั่นต่างหากที่พาเจ้าหลงทาง เธอไม่ได้เกิดมาเพื่อเฝ้าถ้ำ แต่เพื่อเรียนรู้และหลุดพ้นจากความผูกพันที่ไม่รู้จบ จันทร์คำ หากข้าปล่อยมือ ท่านจะหายไปใช่ไหม ข้าไม่เคยหายไป เราทุกคนเชื่อมโยงกัน ด้วยกรรม ด้วยบุญ และด้วยเมตตา แต่เมื่อจิตเธอพ้นจากการรอคอย เธอจะเห็นว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้าคืออิสรภาพแท้จริง เงียบงันชั่วครู่ เสียงน้ำหยดจากปลายถ้ำ จันทร์คำหลับตานิ่ง ยิ้มอย่างปวดร้าว ข้าจะปล่อยวาง ทันใดนั้น ลมเย็นวูบหนึ่งพัดผ่าน เปลวเทียนดับลง เงานางเลือนหายไป พระคำปันกล่าวสุดเบาๆ สัพเพสังขารา อนิจจา ขอให้จิตเจ้าหลุดพ้นจากพันธนาการแห่งอดีต จงเป็นเพียงสายลมในพงไพร ไม่ข้องแวะรัก โลภ โกรธ หลงอีกต่อไป ตำนานยังคงอยู่ จากวันนั้น ถ้ำนางจันทร์คำก็ไม่เคยมีเสียงสวดอีก ผู้เฒ่าเล่าว่า พระหนุ่มรูปหนึ่งเคยช่วยปลดปล่อยวิญญาณนางผู้ถือศีลในถ้ำ ด้วยธรรมะแห่งการให้อภัยและการปล่อยวาง